สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสื่อเวียดนามนะครับตีข่าวว่าโค้ชทีมไส้ง่อนเริ่มเห็นลางไม่ดีที่จะต้องเจอกับฮองอัญญาลายของเกียรติศักดิ์นะครับและตามด้วยข่าวที่ว่ามีนักเตะไทยจะไปเล่นวีลีกรายละเอียดเป็นอย่างไรไปดูกันนะครับ โดยหัวข้อข่าวแรกนะครับโค้ชไส้ง่อนนะครับเจอฮองอัญญาลายเป็นลางไม่ดีเพราะเกียรติศักดิ์นายหวูเทียนถันนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของสโมสรไส้ง่อนกล่าวชื่นชมฮองอัญญาลายภายใต้กัปตันคนใหม่อย่างเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับในวันเปิดการแข่งขันวีลีก สองพันยี่สิบเอ็ด โค้ชของไส้ง่อน เอฟ ซี โค้ชหวูเทียนถันจะต้อนรับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งฮองอัญญาลายที่ตรงเหงียดสนามเหย้าของไส้ง่อน เอฟ ซี ฤดูกาลนี้นะครับมีการถ่ายเลือดนักเตะออกไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อผู้เล่นนะครับ ยี่สิบเอ็ด คนเลือกที่จะย้ายออกไปจากทีมโค้ชวูเทียนถันนะครับได้ผลักดันให้ผู้เล่นเยาวชนหลายคนนะครับได้เล่นในทีมชุดใหญ่นะครับพร้อมกับนักเตะที่มีชื่อที่มีคุณภาพมากมายในอีกด้านหนึ่งนะครับฮองอัญญาลายก็มีการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกเช่นกันเมื่อต้อนรับการกลับมาของตำนานฟุตบอลไทยอย่างเกียรติศักดิ์และมีคองเฟืองกลับมาด้วยนายหวูเทียนท่านนะครับกล่าวว่าฮองอัญญาลายเป็นทีมที่ดีพวกเขาต้องการโค้ชที่เข้าใจและปฏิบัติตามหลักปรัชญาที่เป็นจริงของผู้เล่นฮองอัญญาลายคือการหาโค้ชที่มีความรู้เกี่ยวกับนักเตะที่ตรงกับสไตล์การเล่นของทีมแต่ก็หาไม่เจอเขาก็เลยใช้สไตล์การเล่นของเขาเพื่อให้ผู้เล่นทำตามผมคิดว่าฮองอัญญาลายในฤดูกาลนี้น่ากังวลมากเพราะโค้ชเกียรติศักดิ์เมื่อเขาเคยเป็นผู้เล่นมาก่อนและเขาเข้ามาฝึกสอนทีมไทย ด้วยปรัชญาที่น่าเหมาะสมกับผู้เล่นฮองอัญญาลายในตอนนี้ ฤดูกาลที่แล้วทีมนี้ต้องสู้กับตัวเองในด้านเทคนิคก็มีแนวความคิดที่จะยุติข้อถกเถียงที่ไม่ดีกับการเล่นฟุตบอลแบบโยนยาว ตัวอย่างเช่นเราเล่นกับพวกเขาสองเกมผู้คนมองย้อนกลับไปและเห็นว่าไส้ง่อนก็เหมือนทีมฮองอัญญาลายเมื่อมีเกียรติศักดิ์คองเฟืองและเพื่อนร่วมทีมจะมีปรัชญาที่เหมาะสมผมเชื่อว่าการที่คุณดึกเชิญเกียรติศักดิ์เป็นสิ่งที่ถูกต้องในการช่วยทีมส่งเสริมและดึงศักยภาพของผู้เล่นแต่ละคนและก็มีหัวข้อข่าวตามมาอีกหนึ่งหัวข้อนะครับโดยที่สื่อเวียดนามตีหัวข่าวว่าสามนักเตะไทยอยากไปเวียดนามเพื่อเล่นนะครับตามคำบอกเล่าของนายหน้าชาวไทยผู้เล่นบางคนจากประเทศนี้วางแผนที่จะไปเวียดนามเพื่อเล่นขณะนี้นะครับมีกระแสการย้ายทีมของผู้เชี่ยวชาญแล้วก็โค้ชจากไทยไปเวียดนามตัวอย่างทั่วไปสามารถตั้งชื่อโค้ชมาโน่ โพลกิ้งหรือเกียรติศักดิ์ไม่เพียงเท่านั้นผู้เล่นไทยหลายคน ยังจับตามองวีลีกว่าเป็นความท้าทายใหม่ในอาชีพของพวกเขาโบเกอร์นะครับยังเล่าให้ทีมผู้สื่อข่าวฟังนะครับว่ามีนักเตะสามคนที่ต้องการมาเล่นที่เวียดนามโดยเป็นนักเตะทีมชาติไทยทั้งหมดคือสรวัตรเดชมิตรปกเกล้าอนันต์แล้วก็อดิศักดิ์ไกรสรพวกเขาทั้งหมดยังอยู่ที่นั่นเพราะยังมีสัญญากับสโมสร ดังนั้นหากพวกเขาไปเวียดนามพวกเขาจะเล่นแบบการยืมตัว นักเตะทั้งสามคนนี้นะครับคุ้นเคยกับฟุตบอลเวียดนามเป็นอย่างดีนะครับซึ่งปกเกล้าอนันต์ก็ยิงประตูชัยให้ไทยในนัดที่เจอกับเวียดนามในศึกรอบคัดเลือกเวิลด์คัพ สองพันสิบแปด เมื่อปี สองพันสิบห้า สรวัตรเดชมิตรนะครับเป็นเสาหลักในแดนกลางของทีมชาติไทยมาหลายปี อดิศักดิ์ไกรสรยังสร้างความประทับใจอย่างมากเมื่อเขาได้รับรางวัลผู้ทำประตูสูงสุดใน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันสิบแปด ซึ่ง เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันสิบแปด ยังเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ผู้เล่นทั้งสามคนนี้ทำงานร่วมกันนอกจากนี้นะครับนายหน้ารายนี้นะครับยังกล่าวว่าอดิศักดิ์เป็นผู้เล่นที่มีความเป็นไปได้สูงที่สุดในการไปเวียดนาม กรณีของอดิศักดิ์มีโอกาสมากที่สุดเขาบอกผมว่าจะไปแน่นอนอย่างไรก็ตามนะครับก็มีอุปสรรคมากมายระหว่างทางไปเวียดนามสำหรับผู้เล่นเหล่านี้นะครับทีมในเวียดนามนะครับต้องการลองงานก่อนเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการขณะที่นักเตะไทยไม่ยอมรับข้อเสนอนี้นะครับนอกจากนี้นะครับยังมีความลังเลใจที่ความต้องการนักเตะไทยไม่ได้มากกว่าผู้เล่นในประเทศมากเกินไปทำให้หลายทีมไม่สนใจพวกเขานะครับต้องการลงทุนให้นักเตะต่างชาติที่มีความสูงมากกว่าเพื่อสำหรับเกมบอลยาวแล้วก็วิ่งครอสเข้าทำประตูที่หลายทีมให้ความสนใจดังนั้นจึงมีการยกระดับมาตรฐานความสามารถสำหรับผู้เล่นอาเซียน